สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับฉลาม อ๋อซุปเปอร์ฮีโร่ครับ วิ่งกันไปเลย เอาชนไปมั่วชนไปมั่วแล้วชนไปมั่วแล้วอ้าวทีเล็กทีเล็ก น่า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  อ้าว กับ หมู หมูเต้นนี่ครับหมูเต้นนี่ครับ เอาหมูตัวนี้เต้นมั่วนะครับ ช้างแอฟริกา เอาควาย เอาควายตัวนี้ขาหักไปแล้วเอา ควายเดินตามช้างครับเอาควายอีกตัวหนึ่งก็เดินตามช้างไปอีกครับ บัว วัวก็เดินตามกันไปครับ เอาอะไรครับ แมวแมวแมวหมา Pikachu เอามา เอาหมาม่วงหมามูเอาหมาชมพูหมาฟ้าตัวนี้ครับ อะไรครับลิง เอ้า โอราบโอราบ อ๋อแน่ โอ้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  เต้นกันใหญ่เลยครับเต้นกันใหญ่เลยเอาลิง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  แน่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  เอ้า ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย